นี่ ครูสอนทำอะไรคุณครู สอนทำอะไร ฮะ
ถ่ายรูปเลยครับ
ทำขนมอะไรทำขนมอะไร
ใส่ได้ครับ
ใส่ไส้มีไส้เปล่า
โยนึกถ่ายรูป
หน้าก็ไม่ฉลาดยังโง่อีกเหรอ นี่
อยู่ไอโนแล้วกูก่อนเลย
พระอาจารย์กำลังถ่ายรูปอยู่ทำงานกับพูดเด็ก ตัดอะไรของมันวะ
ทำไว้ ยืนเปิด
ไม่ใช่แล้วหัวนี่หว่า
ไอ้นี่แหละไอ้นั่น ต้นก็มันเพิ่งจะออก
ลูกศิษย์พี่วันเนี่ย
เออนี่มหกมหก
ไม่ใช่เมื่อก่อนเคยสอนมา
เออ
เคย กี่ปีแล้วสอนสอนกี่ปี
โอ้ แล้วสอนมาหลายปีแล้ว พวกนี้สอนตั้งแต่มหนึ่งมสองเลยมั้งเนี่ย
อ๋อเหรอ
เนี่ย ยิ้มยิ้ม อ่าถ่ายกลุ่มนี้บ้าง กำลังหัดทำขนมใส่ไส้นะครับ ไม่รู้มีไส้หรือเปล่าขนมเนี่ย <laughs> หรือมีแต่ใบตอง อ่านี่ครูตีเล็กนะครับเสื้อสีชมพู นักเรียน ชั้นม หก นะครับโรงเรียนปทุมธานี นันทมุนีบำรุง อ่านี่นี่ครูจุ๋มครูจุ๋ม นี้นักเรียนกำลังทำขนมปลอมนะครับ <laughs> โดยสอนโดยคุณครูตีเล็กนะครับ หลอกอะไรนักเรียนไม่รู้ทำขนมปลอม
ขนมปลอมเหรอครับ
ขนมปลอมขนมปลอม
วันนี้ขนมปลอมครับโอกาสหน้าจะเป็นขนมจริง
โอกาสหน้าก็จะได้กินขนมจริงนะครับ
ใบตองหมดแล้วอ่ะ ไม้กัดดีกว่า ไอ้มีไม้กัดป่ะทำมีดพัด
เฮ้ยใส่ไฟยังอ่ะ ใส่แล้วเหรอ
ไอ้
ไฟไม่มี
เอาไกล ป้าป้าใส่ให้เพื่อนหน่อย ตั้ง
สวยสวย
สุดยอดแล้ว เฮ้ยไอ้เอาดูอ่ะนะ ป้า ตอนนี้ไม่ต้องอ่ะทำอ่ะเราไม่ทำ ไอ้เนี่ยดูหน่อยใช้ได้ไหมเนี่ย ป้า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  เดี๋ยวนี้เราจะพาไป ผมจับโต้น่ากลัว ไกลอยู่ใครวะ
หาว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  โอ้ย
เขาบอกมันไม่พอแล้ว